คนไทยไปเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลในอังกฤษได้ยังไงฮะ
เพื่อนสนิทผมคนหนึ่งก็เอา Reading มาให้ดูเราก็นั่งดู เรื่องราว เราก็บอกโห ขาดทุนทุกปีแล้วเราทำไงถึงมีกำไรก็คือต้องขึ้นพรีเมียร์ลีกให้ได้ แล้วก็โอเค ก็ทำได้มันก็มี 3 ทีมขึ้น 3 ทีมลง เกือบจะทำสำเร็จ เพราะว่า Reading ก็อยู่เพลย์ออฟเพียงแค่เตะจุดโทษแพ้ ลูกเดียวเลยไม่ได้ขึ้น ก็ซึมไปหลายวัน พอดีเรื่องราวของอ๊อกฟอร์ดเข้ามา แล้วเราก็คิดว่ามันก็มีแนวโน้มในการสร้างมันได้ ก็เลยตัดสินใจเข้าไปซื้ออีกที เขาพูดเลยว่านี่คือทีมของเขา คือที่ในอังกฤษเนี่ยเขาจะสร้างจนแฟนรู้สึก จะรักทีมเขามากอย่าว่าแต่ทีมใหญ่ๆเลย ถึงแม้ที่แฟนบอลอ๊อกฟอร์ดเขาก็จะบอกว่า Oxford till I die
เรามักจะได้ยินคำว่านายฝรั่งบริษัทนั้นมีเจ้านายเป็นฝรั่ง บริษัทนั้น <laughs> คือคนไทยเป็นลูกน้องตลอดเลยแต่เนี่ยกลับกันคือคนไทยไปเป็นเจ้านายฝรั่งที่นู่น
ถ้าเราไม่ได้ใช้ในความเป็นเจ้าของแล้วใช้อำนาจไปผลักดันเขา แต่เราใช้เหตุผล ใช้ความคิด vision ไปคุยกับเขา นั่นแหละเป็นสิ่งที่เขาจะยอมรับ เคยมีเด็ก ที่เป็นออทิสติก เขาก็บอกว่าเขามีของขวัญให้กับ ประธานสโมสร
อืม
เราคิดว่าเขาคงมีความตั้งใจที่เขาต้องมีความตั้งใจที่จะทำมาก เพราะเขาติดต่อมาที่สโมสร
ครับ
แล้ววันนั้นเราก็เข้าไปอยู่ในอังกฤษพอดี เราก็เลยนัดเวลาเด็กคนนั้น แล้วเขาก็มากับแม่เขา พอดีผมทำผ้าพันคอ ซึ่งไม่ได้ไว้สำหรับขาย ไว้สำหรับให้เป็นของขวัญ ผมก็เลยเอา ผ้าพันคอนั้น แล้วก็นัดเวลาเขา แล้วเขาก็ทำ รูปอันหนึ่ง ซึ่งเขาวาดเอง อ๊อกฟอร์ดเครื่องหมายคือหัววัวกระทิง แล้วก็เป็นลายเสือ เพราะเขารู้ว่าผมชื่อไทเกอร์ชื่อเสือ
อ๋อรู้ ด้วยฮะ
ใช่ ผมก็เลยจูงมือเขาบอกโอเค I จะพา you ไปเดินในสนาม เขารู้สึกเขาดีใจมาก ผมเห็นเขานั้นน้ำตาซึม <laughs> ก็คือเป็นประสบการณ์ตัวอย่างหนึ่ง เวลาเราทำอะไรที่ดีให้กับสโมสร เช่นผลงานเขารู้ว่าเราตั้งใจแล้วก็สร้างมัน
อืม
เราไปที่ไหนในเมืองเนี่ย แปลกทำไมคนเขาชอบขอบคุณเรา บางคนบอก ขอบคุณที่ อยู่สร้างทีมนี้ อยู่ทำทีมนี้ อยู่ ขอบคุณที่อยู่ทำอะไรให้กับทีมนี้
เขาขอลายเซ็นประธาน
อ๋อคือขอลายเซ็นแน่นอน ขอลายเซ็นขอถ่ายรูป ขอนั่นยกรองเท้าบอกว่าช่วยเซ็นใส่รองเท้า ช่วยเซ็นใส่เสื้อให้เขาที เวลาทานข้าวเย็นเนี่ย จะไม่ออกไปทานข้างนอกกัน
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าผมจะไปทานแอบๆอยู่ในมุมหนึ่งของโรงแรม เพราะว่าเป็นไปได้เวลาเราทานข้าวบางทีเราคุยอะไรกันแล้วเรารู้สึกหัวเราะวันนั้น
หัวเราะหัวเราะไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวคนในนั้นเมืองเห็นบอกว่าเฮ้ย เพิ่งแข่งแพ้เองถ้ามีอารมณ์มานั่งหัวเราะ คือถ้าแพ้
แพ้ต้องเศร้า
เขาจะรู้สึกดาวมากคนในเมืองแฟนบอลของเขารู้สึกจะนั่นมากก็จะเป็นอีก moment <laughs> เป็นอีก moment หนึ่ง
พี่เสือมีลูกสาว4 คนแล้วก็แต่ละคนก็หน้าตาสวยเหมือนที่คุณพ่อหล่อนี่แหละ <laughs> แล้วถ้ามันเป็นสโมสรฟุตบอลในไทยอะผมเชื่อว่าคงจะโด่งดังในออนไลน์ไปแล้วอะที่อังกฤษเนี่ยเขามองลูกสาวประธานสโมสรชุดเนี้ย เขาว่าไงบ้างฝรั่งเขาว่าไงบ้าง
นี่นะมันก็จะอยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะ ว่าโนวันนี้มากันหมดเลยอะไรอะไรอย่างนี้วันนี้มากันหมดเลย แล้วก็มีพูดถึงลูกๆบ้าง
ห่วงไหมห่วงไหม
ก็ห่วงนะใครไม่ห่วงลูก <laughs>
ถ้าลูกมาถามบอก ป๊า ป๊าอยากได้ลูกเขยแบบไหนป๊าตอบลูกไง
ก็อยากให้เป็นคนดีแล้วก็มุ่งมั่นทำงาน แล้วก็ อยู่ข้างๆผมตลอดเวลาเนี่ย ก็จะชอบ
หมายความว่าเก็บลูกเขยไปข้างๆอ่ะ
ใช่หมายถึงก็ไม่อยากให้ลูกไปไกลๆที่ไหน
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีครอบครัวแล้วก็ให้อยู่ในสายตาพ่อ
ใช่ก็ยังอยู่ใช่ครับก็ยังอยากให้อยู่ใกล้ตลอดเวลา คนก็อาจจะไม่รู้จัก และผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ออกไปสร้าง เรื่องราวอยู่ในสื่อแต่ ถ้าทุกคนได้รู้ก็อยากให้ทุกคนอย่างน้อยก็รู้ว่าคนไทยเราก็ เป็นเจ้าของสโมสรทีมฟุตบอลในอังกฤษด้วยเหมือนกันก็อยากฝากทั้ง Sheffield Wednesday แล้วก็ oxford ซึ่งเป็นของคนไทยให้ทุกคน ช่วย กันติดตาม แล้วหนูว่า เราจะสร้าง ให้คนรู้จักประเทศเราได้เยอะขึ้นอย่างไร